สวัสดีครับจากร้าน MR อุปกรณ์เชียงรายนะครับวันนี้ที่ผมเอากล่องมาตั้งนี้ไม่ใช่อะไรนะครับวันนี้ผมจะพามาดูอะไหล่แท้ part แท้สำหรับ STIHL รุ่นที่เราจำหน่ายอยู่ที่ร้าน MR อุปกรณ์นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดอะไหล่แท้นะครับก็หัวใจหลักสำคัญของ STIHL แต่ละรุ่นก็คือเอาง่ายๆว่าหัวใจหลักสำคัญของเลื่อยยนต์นะครับก็คือชุดเสื้อสูบแล้วก็วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบของแต่ละรุ่นนะครับว่าขนาดลูกสูบของเขาอ่ะ กี่มิลบ้างเนาะของแต่ละรุ่นที่เราจำหน่ายอยู่เดี๋ยวผมพามาดูอะไหล่แท้เริ่มต้นที่ตัวเจ้าตัวเล็กสุดก่อนนะครับที่ร้านเราจำหน่ายก็คือเจ้าตัว STIHL MS 170 นะครับอันนี้เป็น part แท้ อะไหล่แท้นะครับสำหรับเจ้า 170 ดู เสื้อสูบของเขานะครับงานแท้นะครับสังเกตดูเวลางานแท้เนี่ยของ STIHL จะเห็นกันหรือเปล่า ครับผมตัวนี้สังเกตดูง่ายๆนะครับในถ้าเป็นงานแท้ของ STIHL เขาก็จะมีโลโก้นะครับในคีบ คือเวลาถ้าสมมุติดูเสื้อสูบของ STIHL เนี่ยเวลาติดกับเครื่องเนี่ยเราจะไม่สามารถดูได้เนาะเพราะว่าตัวโลโก้เขาจะอยู่คีบด้านในก็คือพูดง่ายๆว่าอยู่ด้านล่างเพราะว่าเราจะไม่ถอดอะไร ออกมาแน่นอนนะครับก็จริงๆแล้วเขาก็จะมีโลโก้สลักไว้อยู่ข้างในนะครับเรามาดูขนาดของลูกสูบเขากันนะครับตัวนี้ลูกสูบของเจ้า170ตัวนี้จะอยู่ที่37มิลนะครับ2แหวนนะครับ ด้านในก็จะมีโลโก้นะครับงานแท้ สวยงามนะครับตัวนี้ ของเขาขนาดลูกสูบของเขาอยู่ที่37มิลนะครับกำลังของเขาอยู่ที่ 1.8 แรงม้านะครับสำหรับเจ้า170เนาะผ่านไปตัว170นะครับเดี๋ยวเก็บก่อน กลัวร่วงนะครับตัวนี้ ครับผมตัวต่อมาครับผมก็เป็นตัวที่คนนิยมใช้กันสำหรับเจ้า STIHL MS 180 นะครับก็เสื้อสูบลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ลักษณะเดียวกับเจ้า170เลยเนาะตัวนี้ก็คีบด้านในมีโลโก้แล้วก็เดี๋ยวนะครับโอ้ผมขอดึง ลูกสูบออกมา ขนาดลูกสูบของเจ้า MS 180 นะครับตัวนี้สลักด้านในเช่นกันนะครับจะมีโลโก้ของ STIHL นะครับติดไว้ด้านในขนาดลูกสูบของเขาจะอยู่ที่38มิลนะครับจะใหญ่กว่าเจ้า180 170มา นิดนึงนะครับตัวนั้น170 37เนาะ180 38นะครับกำลังของเขาจะอยู่ที่2แรงม้านะครับตัวนี้ถ้า STIHL 2แรงม้าก็คือ2แรงม้ามาเต็มเนาะขยับขึ้นมาเป็นเจ้าซีรีส์2สำหรับเจ้า MS 210นะครับตัวนี้จะเป็น part อะไหล่นะครับ โอเคตัวนี้ เจ้า210นะครับ เสื้อสูบของเขาคีบหนาทุกตัวนะครับของ สำหรับเจ้า210เนาะตัวนี้ สังเกตดูถ้าเป็น part ชิ้นนี้ก็จะเป็นโฉมเดิมนะครับสำหรับเสื้อสูบเดิมของตัวเจ้า210นะครับตัวข้างบนเขาจะมีตัวปิดไว้ตรงนี้อีกตัวตำแหน่งหนึ่งนะครับตัวนี้ ขนาดลูกสูบของเขา ตัวนี้ สำหรับเจ้า 210 ลูกสูบของเขาจะอยู่ที่ 40 มิลนะครับกำลังที่เขาให้มาก็จะอยู่ที่ถ้าเป็นตามสเปคจากโรงงานอยู่ที่ 2.2 แรงม้านะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับเจ้าซีรีส์ 2 เนี่ยสามารถปรับจูนคาร์บูเรเตอร์ได้ก็สามารถจูนกำลังเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้งานสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูสำหรับเจ้าตัวเสื้อสูบแท้ของเจ้า 210 ตัวนี้เป็นตัวที่เราระเบิดมาจากเครื่องแท้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นโฉมปัจจุบันสังเกตดูของเขาก็ ตัวข้างบน เขาจะไม่มี ตรงนี้ปิดไว้เหมือนโฉมเดิมนะครับ ตัวนี้ ครับผม แต่เป็นตัวแท้ทั้งคู่นะครับ เพราะว่าของเราเน้นหลักๆ คืออะไหล่แท้ part แท้เนาะเพราะ จริงๆแล้วเครื่อง STIHL เนี่ยสำหรับคนที่ใช้ STIHL ผมเข้าใจเลยว่าเครื่องราคาสูงขนาดนี้เวลาเปลี่ยนอะไหล่อะต้องการหาอะไหล่แท้ เพราะว่าความนิ่งความเสถียรอะไหล่แท้ทนครับผม ตัวต่อมาก็ขยับมาจาก 210 ก็จะเป็นเจ้า MS 250 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อแท้ของเจ้า 250 นะครับ สำหรับเจ้า 250 ก็จัดได้ว่าเป็นพี่ใหญ่ในกลุ่มเลื่อยยนต์เล็กของ STIHL นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เสื้อสูบเขาสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ ขนาดลูกสูบของเขาทุกตัวครับ 2 แหวนนะครับ ตัวที่เราเล่นอยู่ อันนี้ดึง เดี๋ยวผมไม่ดึงดีกว่าว่าเขาจะมีล็อกของเขา สำหรับเจ้า 250 ลูกสูบขนาดลูกสูบของเขาจะอยู่ที่ 42.5 มิลนะครับ 3.1 แรงม้านะครับ แต่ว่าก็สามารถจูนคาร์บูเรเตอร์เพิ่มได้ ก็อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะมาครบนะครับ ตัวนี้ 2 แหวนเช่นกันนะครับ ผ่านไปเร็วๆหน่อยเนาะเพราะว่ามี อีกหลายตัว ตัวต่อมาขยับมาเป็นรุ่นกลางของ STIHL นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อสูบงานแท้ของเจ้า MS 361 นะครับพระเอกอีกตัวหนึ่งของเราเนาะตัวนี้งานแท้อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะมีมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ สำหรับเจ้า MS 361 ขนาดลูกสูบของเขาจะอยู่ที่ 47 มิลนะครับกำลังของเขากำลังแรงม้าของเขาก็คือ 4.6 แรงม้านะครับ 2 แหวนเช่นกันนะครับ ก็เสื้อสูบสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็มีช่องอย่างที่ผมเคยรีวิวไว้เนาะเปรียบเทียบกับตัว 382 นะครับทุกรุ่นจริงๆแล้วทุกรุ่นที่รีวิวไว้อะของเขาจะมาลักษณะเสื้อสูบของเขาจะเป็นเหมือนเจ้า 382 เนาะแต่ว่า 361 เขาจะมีแผงกั้นตรงนี้มาอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีช่องด้านในอีก 4 ช่องเนาะตัวนี้ก็นี่นะครับ 2 แหวนเช่นกันนะครับ งานแท้นะครับตัวนี้ เนียบนะครับ ก็เมื่อกี้ผมว่าไปแล้วเนาะตัวนี้อยู่ที่ 47 มิลนะครับ 4.6 แรงม้าจูนคาบูเพิ่มได้อีกนะครับสำหรับเจ้า MS 361เราเน้นหลักๆอะไหล่แท้หัวใจหลักสำคัญนะครับ แต่ว่าอะไหล่แท้พวกนี้ผมเน้นย้ำก่อนว่าถ้าปริมาณของผมมากก็สามารถแบ่งได้สำหรับ ลูกค้าท่านใดที่ไม่ได้ซื้อเครื่องกับเราเราก็จะแบ่งนะครับ แต่ว่าถ้าปริมาณมีน้อยขอสงวนสิทธิ์เก็บไว้ให้ลูกค้าที่ซื้อเครื่องกับร้านเราก่อน สำหรับเจ้าพระเอกตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้า STIHL MS 382 นะครับ ตัวนี้ เสื้อสูบใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้สังเกตดูตัว 382 เขาจะทำเสื้อสูบมาเอียงนะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ ขนาดลูกสูบของเจ้า MS 382 จะอยู่ที่ 52 มิลนะครับ ตัวนี้มากำลังมาลืมๆเลย เอาง่ายๆเนาะ52 มิลกำลังมาจากโรงงานจะอยู่ที่ 5.3 แรงม้านะครับ 2 แหวนนะครับ ตัวนี้ 52 มิลนะครับ สวยงามนะครับ งานแท้เนาะ โอเค เดี๋ยวตัวต่อไปก็ขยับมาเป็นตัวพ่ออีกตัวหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเจ้าเสื้อสูบของ MS 660 นะครับ ตัวนี้ก็จัดว่าเป็นตัวพ่อนะครับ มาใหญ่เบิ้มเลยนะครับ สำหรับรุ่นพี่ จัดว่าเอาง่ายๆผมว่าเป็นพี่ใหญ่ ที่มาแทนที่เจ้า 070 เลยนะครับ ตัวนี้สำหรับ MS 660 ตัวนี้ขนาดลูกสูบจะอยู่ที่ 54 มิลนะครับกำลังสามารถเรียกได้ถึง 7.1 แรงม้านะครับ จริงๆแล้วถ้าสังเกตจากลูกสูบเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าตัว 382 แค่ 2 มิล แต่สามารถเรียกกำลังแรงม้าได้ถึง 7.1 แรง ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ STIHL เขา สร้างมาให้แบบกำลังแรงม้าแบบคือขนาดลูกสูบไม่ต้องใหญ่นะครับ แต่กำลังแรงม้าเรียกได้แบบโหดๆเลยนะครับ งานแท้นะครับ สังเกตดูโลโก้ STIHL บางคนบอกว่า ถ้างานแท้เสื้อพวกเสื้อต้องสีดำแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ มันอยู่ที่วัสดุที่เขาทำขึ้นมานะครับ ตัวนี้งานแท้นะครับ จะมีโลโก้นะครับ part number ทุกอย่างมีครบนะครับ เจ้าสำหรับผ่านไปสำหรับเจ้า MS 660 นะครับ ก็ 54 มิลเนาะกำลังเรียกได้ถึง 7.1 แรงม้านะครับ ตัวนี้มาแบบ ระเบิดระเบ้อเนาะแล้วก็สำหรับเจ้าเสื้อสูบของพี่ใหญ่สุดที่ร้านเรามีจำหน่ายก็คือจะเป็นของเจ้า MS 070 นะครับ ตัวนี้ตัวตำนานเนาะ อุปกรณ์ก็ให้มาครบนะครับ ตัวนี้ ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้สังเกตดูกับมือผม แต่ว่าสำหรับคนที่เล่น 070 ต้องยอมรับเขาแข็งแรงจริงเนาะตัวนี้ ตัวนี้งานแท้นะครับสำหรับเจ้า 070 เนี่ยขนาดลูกสูบของเขาจะอยู่ที่ 58 มิลนะครับ ตัวนี้เรียกกำลังแรงม้าได้ถึง 6.5 แรงม้านะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ 660 ถามว่าตัวนี้กำลังแรงม้าได้มาเรียกมาได้น้อยกว่า 660 ใช่ไหม ตัวนี้ก็ต้องตอบว่าใช่นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เล่น 070 ก็คือถึงกำลังแรงม้า 660 จะเยอะกว่า แต่ถ้าเรื่องงานผ่า 070 เป็นเทพแล้วครับ ตัวนี้คัดเขาใหญ่เนาะตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผ่านไปก่อน ครับผมสังเกตดูวันนี้ผมเอามา ที่มาทำคลิปเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะแนะนำในส่วนของขนาดของลูกสูบแต่ละตัวของ STIHL ที่ร้านเรามีจำหน่ายเนาะแล้วก็ตัวนี้ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมเอาลูกสูบมาวางเปรียบเทียบให้ดูขนาดของแต่ละรุ่นกันอีกทีนึงดีกว่าสักครู่นะครับ ครับผมต่อจากเมื่อกี้นะครับที่ผมว่าผมจะ มาไล่เรียงกันในส่วนของขนาดลูกสูบของแต่ละรุ่นที่เราเล่นเนาะก็คือมาวางตอนนี้ผมมาวางไว้เรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ผมลืมแจ้งไปนะครับสำหรับ part อะไหล่ของ STIHL แท้เนี่ยคือจริงๆอ่ะ เวลาเราสังเกตง่ายๆคืออย่าง ผมจะบอกอันนี้คือผมอยากจะบอกว่าคือ part อะไหล่เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มาจากโรงงาน ที่เขาผลิตนั้นๆเพราะว่าโรงงานฐานผลิตแต่ละที่เนี่ยคือเป็นฐานที่ว่าประกอบตัวเครื่องขึ้นเท่านั้นเองเนาะแต่ว่า part อะไหล่เนี่ยอาจจะมาจากหลายๆแหล่งก็คือว่าอย่างโรงงานของ STIHL เขาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เนาะตัวนี้เขากระจายฐานผลิตกันไปทั่วโลกนะครับวิธีการสังเกตเวลา อย่าง part แท้ของแต่ละรุ่นมาจากแหล่งไหนเนี่ยอย่างตัวนี้ผมยกตัวอย่างเนาะอันดับแรกก็คือตัว MS เสื้อสูบแท้ของ MS 170 ถามว่ามาจากแหล่งที่ไหนตัวนี้ของงานแท้นะครับเมื่อกี้ที่ผมโชว์ไปก็คือสังเกตดูจากกล่องครับกล่องที่เขา มากับตัวเขาเนี่ยเขาก็จะมีระบุนะครับตัวนี้ก็ STIHL โรงงานที่ USA นะครับที่อเมริกาเนาะตัวนี้ part ชิ้นนี้มาจากอเมริกานะครับ คือพวกนี้มันไม่ fix ตายตัวนะครับว่าจะมาจากแต่ละตัวเนี่ยจะมาจากโรงงานผลิตที่ไหนเนาะแต่ว่ามาตรฐานที่สำคัญก็คือมาตรฐานการผลิตของเขามาจากโรงงานของ STIHL แท้อันนี้คือเพียงพอแน่นอนครับผมอย่างตัวนี้ก็เป็นเสื้อสูบของงานแท้ของเจ้า MS 382นะครับก็จะระบุเช่นกันนะครับ STIHL บราซิลเนาะตัวนี้ แล้วก็ยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งก็เจ้า MS 250นะครับงานแท้นะครับตัวนี้ ถ้า250ตัวนี้มาจากเยอรมันนะครับ จริงๆพวกนี้ไม่ fix ตายตัวนะครับว่าจะมาจากโรงงานที่ไหนนะครับแต่ว่าขอให้เป็นงานแท้ของ STIHL มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับก็ background วันนี้ก็เอามาให้ดูกันก็382เนาะ361แล้วก็ด้านหลัง210นะครับเอามาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมพามาดูขอแป๊บหนึ่งนะครับ พามาดูสำหรับเจ้าลูกสูบของแต่ละรุ่นกันนะครับ นี่นะครับขนาดลูกสูบจะไม่เท่ากันเลยนะครับตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับพละกำลังแรงม้านะครับแต่ว่าในส่วนของบางตัวเนี่ยลูกสูบขนาดใกล้เคียงกันแต่ว่าเรียกกำลังมาได้คือ ไม่ธรรมดานะครับโอ้ผมยกตัวอย่างอย่างตัวเจ้า660กับ070ตัวเนี้ยเล็กกว่าชัดเจนนะครับแต่ว่าสามารถเรียกกำลังแรงม้าได้มากกว่าเจ้าตัวนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอย่างรู้ๆกันเลยถ้างานผ่ายังไงก็สู้เจ้า070ไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักตัวเขานี่โอ้โหเรียกได้ว่าหนักขั้นเทพเช่นกันนะครับ มีมืออาชีพหลายๆคนนะครับทุกวันนี้บอกว่าจะยกออกมาสตาร์ทยังยากเลยนะครับเพราะว่าหนักจริงอันนี้ยอมรับ นะครับ สวยไหมครับงานแท้นะครับตัวนี้ เริ่มต้น ตัวนี้อันดับแรกก็170 180ต่างกันนิดหน่อยครับผมขนาดลูกสูบนะครับแต่ว่าตัวใช้ร่วมกันถามว่าใช้ร่วมกันได้ไหมไม่ได้นะครับขนาดลูกสูบต่างกันแล้วก็ตัวแกนของตัวปลายก้านเขาจะต่างกันนะครับ Part แท้พวกนี้ part อะไหล่แต่ละรุ่น STIHL ส่วนใหญ่จะใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ มีบางชิ้นนะครับถ้าที่เป็นองค์ประกอบภายนอก แต่ว่าหัวใจหลักสำคัญเนี่ยใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับขนาดเขาจะต่างกันเนาะ180 170 180 210 250 อันนี้เป็น 361 อันนี้เจ้า 382 นะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นเจ้า 660 อันนี้เจ้ารุ่นเทพเลย 070 นะครับ ตัวนี้เป็นงานแท้ทั้งหมดเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เอามา part อะไหล่แท้หัวใจหลักสำคัญมาให้ชมกันนะครับ แต่ว่าถามว่าพวกคาร์บูเรเตอร์คอยไฟของที่ร้านเรามีไหมมีครับผมแต่อย่างที่ว่านะครับ ก็ผมขอสงวนสิทธิ์ถ้ากรณีที่ว่าอะไหล่แท้ของที่ร้านเรามีไม่มากเนี่ยผมขอสงวนสิทธิ์ไว้สำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องกับร้านเรา แต่พวกนี้จริงๆแล้วที่ผมเอามารองรับไว้ถามว่าผมได้ขายไหมจริงๆผมไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่าพวกนี้ใช้งานจริง ใช้งานดีๆ ทนมากครับ อายุการใช้งานยาวนานทุกตัวนะครับของ STIHL นะครับ แต่ว่าบางกรณีที่ว่าเกิดมีปัญหาสะดุดอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาเนี่ย เราถามว่าเรามีรองรับให้ลูกค้าไหมตัวนี้เครื่องที่ออกจากร้านเราเรามีอะไหล่แท้ไว้คอยบริการให้ลูกค้าของเราเรา service เต็มที่ครับตัวนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้าน MR อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ